เศรษฐีผู้หนึ่งมีทรัพย์สมบัติมากมาย และยังเป็นเจ้าของสวนส้ม มีเนื้อที่หลายร้อยไร่ เมื่อเห็นว่าลูกชายของตนถึงวัยที่จะมีครอบครัวได้แล้ว แต่ทอดสายตาไปทั่วหมู่บ้าน ก็ยังมองไม่เห็นสาวคนไหนที่จะเหมาะสมได้รับตำแหน่งลูกสะใภ้ของตน เศรษฐีจึงคิดหาอุบายทดสอบ โดยชวนลูกชายออกไปแลกส้มกับหยากไย่ที่ติดอยู่ตามฝาและหลังคาบ้าน พวกชาวบ้านพอรู้ข่าว ต่างก็ไปสอยและเก็บหยากไย่มาแลกกับส้มกันเป็นที่สนุกสนาน จนถึงเวลาเย็นย่ำ เศรษฐีจึงพาลูกชายกลับบ้าน พอวันต่อมา เศรษฐีกับลูกชายเข็นรถใส่ส้มผ่านหน้าบ้านทรงไทยหลังหนึ่ง ซึ่งมีหญิงสาวรูปร่างหน้าตางดงาม อาศัยอยู่กับพ่อแม่ และทั้งสามกำลังช่วยกันประกอบอาหาร ลูกชายของเศรษฐีนึกพอใจในหญิงสาวผู้นี้ จึงเอ่ยทักว่า น้องหญิง เจ้ามีหยากไย่ตามฝาหรือหลังคาบ้านอยู่บ้างไหม รีบไปนำมาแลกกับส้มเถิด หญิงสาวผู้นั้นมองดูกองหยากไย่ที่อยู่ในภาชนะบนรถเข็น แล้วส่ายหน้าพร้อมบอกว่า ไม่มีหรอกจ้า เพราะบ้านฉันเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านช่องอยู่เป็นประจำทุกวัน แต่ส้มของท่านสวยน่ากินเหลือเกิน แลกกับอย่างอื่นได้หรือเปล่าจ๊ะ เศรษฐีได้ฟังคำตอบของหญิงสาว ก็นึกชมเชยอยู่ในใจ จึงตอบแทนลูกชายไปว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าเอาขี้เถ้าในเตามาแลกก็ได้ แล้วหญิงสาวตอบว่า ขี้เถ้าก็ไม่มีหรอกจ้ะ หญิงสาวตอบอย่างนอบน้อม เพราะแม่สอนว่าก่อนติดเตาหุงข้าว จะต้องเอาขี้เถ้าไปทิ้งให้เรียบร้อยซะก่อน เพื่อลมจะได้หมุนเวียนได้สะดวก ทำให้ถ่านมีไฟแรง และขี้เถ้าไม่ฟุ้งสกปรก เศรษฐีเห็นว่าครอบครัวนี้อบรมเลี้ยงดูลูกสาวเป็นอย่างดี นอกจากจะทำข้าวปลาอาหารได้เก่งแล้ว ยังขยันปัดกวาดบ้านเรือน ไม่ให้รกรุงรังเหมือนลูกสาวบ้านอื่นๆ เศรษฐีจึงได้เจรจาสู่ขอหญิงสาวกับพ่อแม่ของเธอให้ลูกชายของตน และพวกเขาทั้งสองก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะ